ราศีต่อไป ราศีมีน ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระแม่ธรณี ใบที่สอง หลวงพ่อบ่าวเอิงวัดยวนสะพานขาว ใบ ที่สาม รัชกาลที่สาม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนสักครั้งหนึ่งก่อนนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วคุณผู้ชมครับเมื่อเดือนมีนานะฮะเมื่อเดือนมีนาที่แล้วชาวราศีมีนจะมีไพ่นะฮะ เรียกว่าพระเทวทัตครั้งนี้ผมก็รู้สึกใจหายเหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้ไพ่ไพ่เอ่อพระเทวทัตจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหรือเปล่า ผมได้เตือนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมได้เตือนชาวราศีมีนไปครั้งที่แล้วว่าครั้งนี้ให้ระวังเรื่องวาจา ให้ปิดวาจาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีคำพูดของเรามันอาจจะทิ่มแทงคนอื่นนะฮะหรืออาจจะมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้ง นะครับกับเอ่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าเอ่อมีปัญหากับใครต่อใครได้นะครับจะหมดนะครับในช่วงนี้นะฮะ หลังวันนี้ทุกอย่างจะกลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วชาวราศีมีนครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นพระแม่ธรณีหลังจากที่เราไปสักการะพระแม่ธรณีก็จะมีการ ปิดซ่อมแซมที่ท้องสนามหลวง ล่าสุดเนี่ยผมไปมาผมไปตอนคืนมานะครับโอ้โหคุณผู้ชมงามมาก ไปนะครับชาวราศีมีนครั้งนี้ผมอยากให้ทุกท่านไปสักการะบูชาพระแม่ธรณี โอ้โหและครั้งนี้นะครับต้องขอชมเชยเลยนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยที่ทำทุกท่านเจ้าหน้าที่กทมด้วยก็ต้องชมเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่กทม ฝากมาหลายท่านนะฮะว่าช่วยพูดตรงนี้หน่อยคนจะได้มาดูดวงแนะนำให้คนมาตรงนี้หน่อยหลายๆท่านผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวราศีมีนและทุกราศีเลยครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวราศีมีนอยากขายที่ขายทางอยากได้บ้านได้รถเกณฑ์ชะตาของท่านจะได้รับโชครับลาภได้เงินก้อนใหญ่แล้วใครอยากขายบ้านราศีมีนไปเลยอยากขายที่บอกอาจารย์ สี่ห้า ปีไม่เคยขายได้เลยปักป้ายมา หกเจ็ด ปีเปลี่ยนป้ายมา สามสี่ รอบก็ยังขายไม่ได้คุณผู้ชมฟังผมให้ดีครั้งนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับเดินทางนะฮะไปสักการะบูชาองค์พระแม่ธรณีขอท่านเลยนะฮะให้ขายที่ได้และเมื่อขายได้แล้วจะหมั่นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลวิหารโบสถ์พราหมณ์และเหล่าสมณะชีพราหมณ์ทั้งหลายให้การช่วยเหลือเหล่าสรรพสัตว์และเพื่อนมนุษย์ เอาเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปเตรียมของไหว้เตรียมอะไรให้เสียสตุ้งสตางค์ไม่ต้องไปทำพิธีบอกเดี๋ยวฉันจะแก้กรรมให้ฉันจะทำพิธีให้นะต้องซื้ออันนี้นะซื้อนั่นนะ ไม่ต้องครับคุณผู้ชมเราราศีมีนเราทำง่ายๆท่านที่ฟังไพ่รัตนะ ทำก็ต้องทำง่ายๆอย่าลืมนะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่าจงอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจนะครับแล้วจงทำบุญฮะเพื่อละความตนี นะครับเอาเพียงเท่านี้ครับชาวราศีมีนแล้วทุกอย่างจะสมหวังทุกประการการสักการะบูชาพระแม่ธรณีครั้งนี้คุณผู้ชมฟังผมใครอยู่ต่างจังหวัดผมแนะนำเลย เดินทางมากรุงเทพไม่ได้แนะนำไปที่ประปาตามจังหวัดของท่านหรือตามอำเภอของท่านนะครับใกล้ๆเพราะว่าสังเกตดูว่าสำนักประปานะฮะเออสำนักงานที่เกี่ยวกับประปาเนี่ยเขาก็จะมี พระแม่ธรณีอยู่หรือทุกที่จะบูชาองค์พระแม่ธรณีอยู่ นึกออกแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมนึกออกแล้วใช่ไหมหรือวัดไหนมีพระแม่ธรณีอยู่ใกล้ๆคุณผู้ชมสักการะบูชาที่นั่นก็ได้แต่ถ้าใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงแล้วครั้งนี้แหละครับเมื่อหัวใจเต็มเปี่ยมการสักการะบูชาพระแม่ธรณีแก่ชาวราศีมีนครั้งนี้จะทำให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จนะครับแล้วครั้งนี้ถือเป็นองค์โอกาสสำคัญเป็นดิถีมงคลฤกษ์ให้แก่ชาวราศีมีนเลยไปสักการะพระแม่ธรณีแล้วอุปสรรคต่างๆก็จะโดนทำลายเช่นเดียวกันคุณผู้ชมจำได้ไหมในวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้จะมีเหล่ามวลหมู่มารเหล่าพญามารนะฮะมาขัดขวางพระองค์ไม่ให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้แต่มีพระแม่ธรณีนี่แหละท่านบีบมวยผมนะฮะเพื่อให้เกิดน้ำท่วมขับไล่เหล่าพญามารทั้งหลายให้ออกไป นี่แหละครับคุณผู้ชมฟังให้ดีตรงนี้คือกิมมิคสำคัญตรงนี้คือไฮไลท์เลยถ้าชาวราศีมีนรู้สึกว่าฉันมีอุปสรรคเหลือเกินทำไมโดนกลั่นแกล้งไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องปกครองคนไม่ได้มีหมู่มารผจญชาวราศีมีนครั้งนี้ไปไหว้พระแม่ธรณีซะเชื่อผมครับคุณผู้ชมเหนือเหตุอื่นใดและสิ่งมหัศจรรย์ใดๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนอุปสรรคและเหล่าหมู่มารจะได้ถูกทำลายลงไป ใบที่สองครับหลวงพ่อบ่าวเอิงคุณผู้ชมคงรู้จักหลวงพ่อบ่าวเอิงแล้วบางท่าน อาจจะยังไม่รู้จักหลวงพ่อเบาเอิงครับท่าน มรณะไปแล้วเป็น เป็นพระนะฮะเป็นเป็นพระสายมหายานนะครับอยู่ที่วัดยวนสะพานขาวตรงนางเลิ้งเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนึกภาพออกไหมฮะนึกตลาดนางเลิ้งนะครับนั่นแหละฮะอยู่บริเวณนั้นถามเขาว่าวัดยวนสะพานขาวอยู่ตรงไหนแล้วครั้งนี้นะครับถ้าชาวราศีมีนมีโอกาสไปสักการะบูชาหลวงพ่อบ่าวเอิงสักครั้งเสร็จจากพระแม่ธรณีไปสักการะบูชาหลวงพ่อบ่าวเอิงจะส่งเสริมนะครับให้แก่คุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพและเรื่องการเงิน จะส่งเสริมราศีมีนอย่างที่สุดแล้วพอคุณผู้ชมก้าวขาเข้าไปนะฮะที่วัดยวนสะพานขาวจะเห็นเขาสร้างอุโบสถ นะครับกำลังจะสร้างอุโบสถแล้วทำจริงๆได้บุญจริงๆใครอยากร่วมบุญนี้นะครับยวนสะพานขาวชาวราศีมีนจูงมือคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาคุณลูกไปหยอดตู้ห้าบาทสิบบาทเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะครับร่วมทำบุญที่วัดยวนสะพานขาวผมแอบไปมาแล้วนึกออกไหมฮะคือทางวัดน่ะเขาก็ไม่ได้บอกอะไรผมนะว่าเออช่วยโปรโมทนู่นนี่นั่นหน่อยอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสถึงการทำบุญจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งบางทีเราอยู่กรุงเทพนะฮะเวลาเราจะสร้างวัดสร้างวาโอ้โหต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วครั้งนี้ถ้าใครอยู่กรุงเทพอยู่ปริมณฑลและเสริมดวงกับชาวราศีมีนครั้งนี้ผมบอกเลยครับไปสักการะบูชาหลวงพ่อเบาเอิงสักครั้งไปสร้างโบสถ์ร่วมกันสร้างโบสถ์ที่นั่นแล้วทีนี้แหละครับคุณผู้ชมครับการก่อร่างสร้างตัวการที่จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมีนแข็งแกร่งขึ้นครั้งนี้แหละครับครั้งนี้แหละครับที่จะได้อานิสงส์แบบจริงๆได้บุญแบบจริงๆเข้าไปสักการะบูชาหลวงพ่อเบาเอิงก่อนกลับอย่าลืมตีระฆังอยู่ด้านหน้านะครับระฆังใบใหญ่เคาะตีสักเก้าครั้งนะครับ ตีสักเก้าครั้งให้รู้ว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้มาทำบุญแล้วที่วัดยวนสะพานขาวใครปรารถนาอะไรหรืออยากจะสำเร็จในด้านไหนไม่ว่าจะเป็นองค์พระพรหมศักดิ์สิทธิ์องค์พระพรหมเนี่ยจะมีอยู่สองที่นะครับ ที่แรกนะครับอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับตรงทำเนียบรัฐบาลตึกไทยคู่ฟ้าที่อยู่ด้านบนและอีกองค์หนึ่งประดิษฐานที่วัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องพรหมลิขิตไหมครับอยากให้ดวงชะตาเป็นแบบไหนไปสักการะพระพรหมที่ วัดยวนสะพานขาวสองหมอชีวกะโกมารภัจจ์ราศีมีนคุณพ่อคุณแม่หรือตัวเองไม่สบายให้นำถุงยาเนี่ยนะครับนำถุงยาเนี่ยไปวางไว้ตรงหน้าตักของหมอชีวกะโกมารภัจจ์อธิษฐานว่าขอให้ถุงยานี้จงเป็นยาที่วิเศษรักษาโรคภัยไข้เจ็บในตัวของข้าพเจ้าให้หายอย่างฉับพลันทันตาขอเพียงเท่านี้ทำเพียงเท่านี้อย่ากู้หนี้ยืมสินใครมาทำทำด้วยหัวใจทำด้วยสตินะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องทำเยอะทำแบบไม่ต้องเดือดร้อนนี่แหละที่จะได้บุญมหาศาลใบที่สามครับรัชกาลที่สามไพ่ใบนี้สำคัญมากท่านเหมือนเจ้าสัวสมัยก่อนทำการค้ากับจีนเอาเรือสำเภาเอาของจากจีนเข้ามาจีนเข้ามาขายในเมืองไทยเมืองไทยก็เอาของกลับไปขายที่เมืองจีนไพ่รัชกาลที่สามความหมายครั้งนี้กับราศีมีนคือฟังผมให้ดีนะครับ ฟังให้ดีนะฮะคุณผู้ชม ถ้าชาวราศีมีนจะประกอบธุรกิจใดขอให้ทำแบบตรงไปตรงมา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ชาวราศีมีนทำแบบตรงไปตรงมาเดือนเมษายนนี้ซิกแซกไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตชาวราศีมีนอย่าซิกแซกทำตรงๆเลยบอกขายเท่านี้ได้เท่านี้แบ่งเท่านี้นะครับแล้วกิจการงานใดหรือธุรกิจใดที่ชาวราศีมีนกำลังทำอยู่ผมบอกเลยประสบความสำเร็จแน่นอนมีโอกาสสักการะนะครับรัชกาลที่สามที่วัดลาดโอรสสักครั้งหนึ่งไหว้พระประธานก่อนแล้วก็ไหว้พระนอนเกตทะลุซุ้มแล้วเดินมาที่ประทับนะครับหรือพระแท่นรัชกาลที่สามตอนนี้รายการต่างๆถ่ายวัดลาดโอรสเยอะมากมีโอกาสนะครับไปสักการะนะครับชาวราศีมีนไพ่ใบแรกดีเหลือเกินพระแม่ธรณีใบที่สองทำบุญนะครับวัดยวนสะพานขาวสักการะบูชาหลวงพ่อบ่าวเอิงสักครั้งใบสุดท้ายรัชกาลที่สามทำธุรกิจใดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ชาวราศีมีนทำแบบตรงไปตรงมาเท่านี้ชีวิตของชาวราศีมีนก็จะประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับเดือนเมษายนนี้ไพ่ใบแรกทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่สอง ทำบุญน้ำเปล่า ใบ ที่สาม ถอนคำสัญญาสาบานโอ้โหคุณผู้ชม คราวที่แล้วขอขมากรรมไพ่ใบสุดท้ายวันนี้ถอนคำสัญญาสาบานเอามาที่ใบแรกก่อนจะสงกรานต์แล้วราศีมีนประตูมหาสมบัติอยากเปิดประตูมหาสมบัติไหมถามหัวใจตัวเองติดขัดเรื่องการเงินการทองไหมถามหัวใจตัวเองครับ ทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้จะส่งเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีมีนและจะเปิดประตูมหาสมบัติให้แก่ชาวราศีมีนหยิบจับสิ่งใดจะทำการงานใดแสงสว่างในดวงตาของเราในสติปัญญาของเราก็จะบังเกิดขึ้นการทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะทำไปเมื่อตอนปีใหม่แล้วตอนตรุษจีนแล้วแล้วครั้งนี้ครับสงกรานต์ปีใหม่ไทยชาวราศีมีนเสริมดวงเสริมวาสนาสักนิดหนึ่งทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งนะครับจูงมือภรรยามาจูงมือสามีมาจูงมือเลาะลูกมานะครับร่วมกันนะครับทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้ก็จะเปิดประตูมหาสมบัติประตูโชคประตูลาภให้แก่ชาวราศีมีนได้เช่นเดียวกันใบที่สองทำบุญน้ำเปล่าครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับชาวราศีมีนครั้งนี้หิ้วน้ำไปสัก สามสี่ ขวดใครมีกำลังเยอะเอาไปสักแพ็คหนึ่งใครแบกไม่ไหวเอาไปสักขวดหนึ่งไปถวายที่วัดใกล้บ้านก็ได้เตรียมน้ำสะอาดสะอาดเลยนะครับน้ำยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นน้ำสะอาดแล้วการทำบุญด้วยน้ำเปล่าเนี่ยความไหลลื่นหรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆที่ชาวราศีมีนติดขัดก็จะทำให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนั้นไปได้อย่างง่ายดายสุดท้ายถอนคำสัญญาสาบานคุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google เลยพิมพ์คำว่าถอนคำสัญญาสาบานบางทีชาวราศีมีนเป็นคนชอบชอบบนครับเห็นต้นไม้ไม่ได้เห็นต้นไทรไม่ได้เห็นศาลร้างไม่ได้นี่นะถ้าฉันได้นั่นถ้าฉันได้นี่นะนู่นนี่นั่นบางทีกุญแจหายบ้างบางทีหมาแมวหายบ้างเราก็บ่นพูดลอยไปนะครับครั้งนี้ครับชาวราศีมีนจะเข้าปีใหม่ไทยเดือนเมษายนนี้แล้วถอนคำสัญญาสาบานสักครั้งหนึ่งพิมพ์เข้าไปใน Google ให้พิมพ์คำว่าคาถาถอนคำสัญญาสาบานแล้วอ่านตามนั้นจุดธูปสักสิบหกดอกกลางแจ้งนะครับคุณผู้ชมครับแล้วบอกว่า คำบนบานคำสาบานใดคำสัญญาใดข้าพเจ้าก็ขอถอดถอนให้ชีวิตข้าพเจ้าจะได้ราบรื่นเหล่าเจ้าที่เจ้าทางเมื่อเขาได้ฟังแล้วเออโอเคมันไม่ลืมเว้ยมันถอนคำสัญญาสาบานให้เราและมันขออภัยให้เราและและบัดนี้จะได้อวยพรให้ชาวราศีมีนมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวันตลอดทั้งปีนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับทำง่ายๆคุณผู้ชมผมบอกเลยราศีมีนทำง่ายๆแต่ที่สำคัญที่สุดปีใหม่นี้ ผมทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่หาบิดามารดาบุพการีของเราหรือครูบาอาจารย์พาลูกพาสามีไปไปไหว้คุณพ่อคุณแม่รดน้ำดำหัวปู่ย่าตายายสักครั้งพรจากบิดามารดาและบุพการีครูบาอาจารย์ของเราคือพรอันศักดิ์สิทธิ์คือพรอันประเสริฐที่สุดการดูแลท่านนะครับพาท่านไปกินข้าวกราบท่านกอดท่านหอมท่านนะครับนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเวลาท่านให้ศีลให้พรนี่แหละครับนี่แหละครับคือพรอันประเสริฐที่สุดนะครับบางท่านคุณพ่อคุณแม่เสียแล้วทำบุญให้ท่านเนี่ยครับสักนิดหนึ่งนะครับนึกถึงท่านอุทิศบุญอุทิศกุศลทำเพียงเท่านี้ให้ระลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาแบ่งบุญอุทิศบุญอุทิศกุศลให้ท่านอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็จะส่งเสริมดวงให้ชาวราศีมีนได้เช่นเดียวกันก่อนจากกันไปวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยากให้ชาวราศีมีนพิมพ์คำว่าราศีมีนให้ผมสักนิดนึงนะครับในขณะที่ผมสวดมนต์นั่งสมาธิและทำบุญผมจะอุทิศบุญให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนทุกท่านครับปีใหม่แล้วสงกรานต์แล้วใครติดขัดใครมีปัญหาก็ขอให้ผ่านพ้นได้ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยมีเงินเต็มกระเป๋านะครับ
คงชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่น
สวัสดีครับ